สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอของ TikTok นะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับขีด ที เอช นะครับ ก็จะเป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ จากนั้นก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ หรือคลิกผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ พอมาที่หน้าสมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้ครบเพื่อนๆกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขของทางเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีประกาศอยู่กลางจอแบบนี้ก็คอยสังเกตกันด้วยนะครับ บางครั้งก็จะมีการลดราคาของบางบริการนะครับ หากใครไม่อ่านก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆไปได้นะครับ และด้านซ้ายนี้ก็เป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้ด้วยนะครับ และข้างด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มวิวนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่ TikTok นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เลือกเป็นเพิ่มวิวนะครับ เพิ่มยอดวิวนะครับ TikTok นะครับ แล้วในส่วนบริการนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการนี้เลยนะกันนะครับ เพิ่มยอดวิว TikTok ทันทีนะครับ สี่ห้าเก้าหก นะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับก็ง่ายมากนะครับ คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณยอดวิวที่ต้องการได้เลยนะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยที่ผมสาธิตให้ดูอยู่ที่ สองพัน เลยแล้วกันนะครับ สองพัน วิวก็อยู่แค่บาทกว่าๆเกือบสองบาทนะครับ ถูกมากๆนะครับ จากนั้นก็กดสั่งซื้อนะครับพอสั่งซื้อเสร็จแล้วก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ หากเราเกิดปัญหานะก็สามารถนำรหัสนี้นะครับ ไปแจ้งกับแอดมินนะครับ แอดมินก็จะคอยดูแลเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็ลองติดต่อกันไปดูได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากต้องการจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้ก็สามารถมาย้อนดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับโดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นเลขออเดอร์นะครับ อ่าบริการนะครับ ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็สถานะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์ก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนี่ผมจะมาอธิบายนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูวิธีการเติมเงินกันบ้างนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่าโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ แล้วก็ต้องอัปโหลดสลิปด้วยนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ไม่งั้นจะเงินจะไม่เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ True Money Wallet นะครับอั่งเปา Wallet นี่ก็เป็นการติดต่ออ่าส่งอั่งเปาผ่านแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นทางเหรียญคริปเหรียญคริปโตนะครับ ซึ่งมีให้เราเลือกถึง สี่ สกุลเงินด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money ที่จะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ได้จากด้านช่องทางนี้เลยนะครับ มีตอนนี้มีให้เราเลือกนะครับ เป็น Google Play นะครับ เป็น Android นะครับ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาการ App Store อยู่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งทุกแพลตฟอร์มก็จะอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถเลือกหมวดหมู่ แล้วก็สามารถคลิกดูบริการได้นะครับ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดของบริการแต่ละบริการได้นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ใครสนใจแบบไหนนะครับ ก็มีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ Twitch Instagram Google นะครับ ก็มีนะครับ หรือจะเป็นทาง ไลน์ ก็มีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าตอนนี้ยอดเงินของเรามีอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็เบิกไปแล้วแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ลองทำกันดูได้นะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินด้านบนเลยนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางตั๋วช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ นะครับ ก็สามารถแอดเข้าไปแล้วก็ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีแอดมิน support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทางชุดตั๋วช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการฝากข้อความนะครับ ก็จะเป็นเลือกหัวข้อนะครับ ที่เราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็รหัสคำสั่งซื้อของเรานะครับ แล้วก็คำร้องขอนะครับ ก็จะเป็นการอย่างเช่น ยกเลิกนะครับ การเร่งนะครับ หรือการซื้อนะครับ ไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ และหรือแล้วเราก็สามารถพิมพ์รายละเอียดตรงนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็สามารถฝากรูปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบกลับเราทางด้านขวานี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ว่าขึ้นยังนะครับ
อ่ามาดูยอดวิวกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่โปรไฟล์นะครับ ตอนนี้ยอดวิวของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ สั่งไปแค่ สองพัน นะครับ ขึ้นมา แปดพัน เลยนะครับ ก็การแถมของทางเว็บไซต์ก็แถมเยอะมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ